ตุลาคม สนุกสุดมันกับเหล่าฮีโร่ ทุกวันจันทร์และอังคาร คลาร์กจะทำอย่างไร เมื่อพบว่าปีศาจชั่วร้ายออกมาจากประตูมิติพร้อมกันกับเขา ติดตามใน SMALLVILLE ซูเปอร์แมนแห่ง สมอลล์วิลล์ ทุกวันพุธและพฤหัสบดี Nick ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส เมื่ออสูรบุกเข้ามาทำร้ายเพื่อต้องการตามหาบางสิ่งที่สำคัญ กลิม นักล่าแห่งเทพนิยาย ทุกวันศุกร์และเสาร์ หายนะกำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง เมื่อผู้มีพลังพิเศษนำเอาความสามารถนี้ไปใช้ผิดวิธี HEROES พลังเหนือมนุษย์ ทุกวันอาทิตย์ เมื่อร่างของไมก้าโดนควบคุมโดยปีศาจ อาร์ตี้จะเข้าระงับความโกรธของไมก้าได้อย่างไร ติดตามใน Warehouse สิบสาม ขุมทรัพย์กาลเวลา สนุกเต็มอิ่มตลอดเดือนตุลาคม ทางช่องฮีโร่ Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า